สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการฝึกให้มี listening skill นะคะ ทักษะการฟัง การฟังเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ของภาษา เพราะถ้าเราฟังได้นะคะ เราก็จะสามารถสื่อสารได้ ถ้าเราฟังได้แปลว่าเราจะรู้จักคำศัพท์นะคะ ผ่านการฟัง อาจจะไม่ต้องเริ่มเขียน เริ่มสะกดให้ถูกต้อง เพราะเราสื่อสารกับต่างชาติเดินผ่านกันบนถนนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดคุยกัน เราไม่ค่อยได้เขียนได้อ่านนะคะ อันเนี้ยก็เลยเป็น skill ที่สำคัญในชีวิตประจำวันนะ การฟังที่ดีนะคะ คือการที่เราฟังแล้วเขาเข้าใจเขานะ ถ้าเราฟังแล้วเข้าใจนะ มันก็จะทำให้เราสื่อสารพูดกลับได้นะคะ ถ้าเราฟังออกเราก็แปลว่าเราก็น่าจะพูดคำศัพท์คำนั้นๆได้ด้วยนะคะการฟังก็เลยเป็น skill ที่สำคัญ อาจารย์คิดว่ามันเป็น skill ที่ควรจะเริ่มต้นออของทุกคนเลย เพราะมัน ฟังได้ง่ายๆ เราสามารถใช้ สื่อต่างๆที่มันมีอยู่ตอนนี้นะคะ YouTube Netflix นะคะ Disney ต่างๆเนี่ย มันเป็น อุปกรณ์ที่ดีเลย แล้วก็มันไม่น่าเบื่อนะคะอ่ะแล้วเราจะเริ่มฝึกยังไงดีคะ นะคะ การฝึก นะคะ เราก็จะเริ่มจากการฟัง นะคะ ฟังให้หมดเลยเหมือนกับเราดูหนังนะ เราดูหนังแทนที่เราจะดูเป็นภาคภาษาไทย ถูกไหมคะ เราก็มาดูหนังภาคเป็นภาษาอังกฤษซะ ฟังทุกอย่างให้หมด หรือจะฟังวิทยุก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษ ช่วงแรกฝึกฟังทั้งหมดก่อนนะคะ ไม่ต้องไปพยายามทำความเข้าใจทุกคำ นะ ฟังเสร็จแล้วก็พูดตาม นะ ให้เรามีสำเนียงที่คุ้นชินกับสำเนียงของเขาอะนะ เพราะฉะนั้นช่วงแรกคือปรับหูให้ฟัง ฟังไปเรื่อยๆนะคะ สักหน่อยพอฟังบ่อยๆปุ๊บก็เริ่มพูดตาม นะคะ พอพูดตามก็จะได้เรื่องสำเนียงได้คำได้ได้รู้จักคำต่างๆ แล้วก็ออกเสียงมันให้ถูกนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆมาลองเขียนคำศัพท์ที่เราคิดว่า เอ้ย เราฟังออกนะ มันมีคำศัพท์นี้คำศัพท์นี้ อย่าเพิ่งไปคิดว่าสะกดถูกกับสะกดผิด นะ เขียนไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาอ่าน นะคะ ค่อยกลับมาอ่านคำศัพท์ของเราเอง พร้อมๆกับเปิดฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้อาจจะฟังแล้วก็มีสคริปต์หรือซับไตเติลของมันนะคะ เพื่อที่เราจะได้เช็คว่า เอ๊ะ ที่เราเขียนเนี่ยมันตรงไหม นะคะ ก็คือกลับมาอ่านแล้วก็เช็ค นะคะ คำไหนนะคะที่เราไม่รู้ความหมายช่างมันก่อนเดาดูนะ ฟังจากรูปประโยคแล้วก็เดาดูแล้วก็จินตนาการไป อันนี้คือ skill ง่ายๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเทคนิค อีกทีหนึ่งในการฟัง นะคะก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงเทคนิคนะคะ อาจารย์อยากให้เราเห็นก่อนว่าเฮ้ยมันมีนะ เยอะแยะมากมายเลย นอกจากการที่เราจะต้องดู Netflix หนัง สาม ชั่วโมงหรือเอ่อซีรีส์ สี่สิบห้า นาทีเนี่ย มันก็อาจจะนานไปสำหรับการฝึกเบื้องต้น มันจะทำให้หูเราล้าบ้าง เหนื่อยบ้างนะคะ มันก็จะมีตัวนี้ค่ะ บี บี ซี แล้วก็ อี เอส แอล นะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้เราฝึกสำหรับ บี บี ซี มันจะเป็นสำเนียงอังกฤษนะคะ การที่เราฝึกหลายๆสำเนียงเนี่ย ก็จะทำให้เราปรับหูได้เร็ว นะ เพราะฉะนั้นอ่ะลองฝึกภาษาอังกฤษก็เข้ามาที่นี่นะคะ ลิงก์ที่อาจารย์ให้เป็น six minute English ก็คือมันจะเป็นคลิปเสียงสั้นๆ หก นาที นะ เราสนใจเรื่องอะไรเราก็มาเลือกดูได้ มันมีค่อนข้างเยอะเลย นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคืออ่ะถ้าเราเลือกเข้าไป นะคะ มันจะมีตัวคลิปเสียง นะคะ นอกจากคลิปเสียงแล้วมันก็จะมีตัวไอ้ตัวภาษาพิมพ์เป็นข้อความให้เราด้วยนะ อย่างที่บอกคือรอบแรกฟังเฉยๆไม่ต้องไปอ่านอะไร ฟังอย่างเดียวเลย อาจจะฟังสองรอบก็ได้เพราะมันแค่หกนาที ถูกไหมคะ ฟังสองรอบเสร็จโอเค มาอ่านคำถามกัน เขาจะมีคำถามให้เราฝึกด้วยนะคะ ในการตอบก็คือฟังเรื่องแล้วมาตอบคำถาม นะคะ อันเนี้ยพอมันพอมันเริ่มมีคำถามเราไปฟังอีกรอบ นะ รอบที่สาม รอบที่สี่ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ลองเปิด text ดู มันก็จะเป็นคำที่เขาพูดในเนื้อหานั้นเลยให้เรา นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นบทสนทนาที่เขาเอ่อ transcript มานะคะ ก็คือจะเป็นบทพูดของทั้งสองคนที่เราฟัง มันก็จะทำให้เราได้ฝึกคำศัพท์นะคะ อาจจะเปิดคู่กันฟังไปด้วย แล้วก็อ่านไอ้ตัวนี้ไปด้วยในรอบที่สี่นะคะ คิดว่ารอบที่สามเราน่าจะตอบคำถามได้แล้วล่ะ แต่ถ้ายังนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ แล้วมันก็จะมีคำศัพท์มาให้เราด้วยนะคะ ที่เราควรจะรู้จากบทความตัวนี้นะคะ มันก็จะมีคำศัพท์แล้วก็มีความหมายของคำ ซึ่งเป็นทูค่อนข้างดีเลยนะคะ อาจารย์อยากให้เราฝึกวันละหกนาที เอาเวลากับมันมา แต่เราฝึกหกคลิปมันหกนาที แต่เราอาจจะฟังสัก สองสาม รอบเนี่ย มันก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ สิบ สิบ สิบห้า นาทีในการตอบคำถาม ต่อมาจะเป็นสำเนียงอเมริกัน นะ สำเนียงอเมริกันก็จะมีให้ฝึกเหมือนกัน มาที่ listening activity ตัวนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะมี level ยากง่าย กลาง ยาก บทสัมภาษณ์ต่างๆ รวมถึงวิดีโอ ถ้าเราอยากเห็นภาษาเงี้ย บางทีเราดูปากเขาอาจจะเข้าใจกว่าการที่เราฟังเฉยๆ เพราะฉะนั้นอาจจะฝึกด้วยวิดีโอก่อนก็ได้ นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่ถ้าเราเลือก ที่จะฟังนะคะ มันก็จะมาหน้าที่เป็นบทความให้เราฟังเหมือนเมื่อกี้เนี้ยนะคะ เราก็เลือกเข้าไป มันก็จะมีให้เราฟังแล้วก็ตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็แนะนำเหมือนเดิมเลยว่าเปิดฟังรอบแรกโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องคำถาม ฟังเฉยๆปรับหูก่อนรอบแรกนะคะ เสร็จแล้วก็มาฟังอ่านคำถาม แล้วค่อยฟังอีกรอบหนึ่ง ตอบได้ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะคะ รอบที่สามเราก็มาจดคำศัพท์ แล้วก็ตอบคำถามให้ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเห็นไหม ถ้าถ้าเป็นอเมริกันเนี่ย คลิปมันสั้นๆเองนะคะ หนึ่งนาทีเอง เราฟังได้หลายรอบเลยนะคะ ถ้าฟังไม่ได้จริงๆ เปิดสคริปต์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันจะมีข้อความว่าเขาพูดอะไรอยู่ในนี้นะ นี่คือ tool ง่ายๆที่ทำให้เราฝึกได้นะคะ ก็แล้วแต่อาจารย์อยากให้ฝึกทั้งสองสำเนียงแหละ เพราะในชีวิตจริงเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจอคนอเมริกาหรือคนที่มาจากอเมริกาหรือคนที่มาจากประเทศอังกฤษ แล้วมันก็จะมีอีกนะคะ พวกสำเนียงออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆฝึกไป แต่อันนี้จะเป็นสำเนียงหลักที่อาจารย์ว่าเราควรจะเริ่มต้นจากมัน อ่ะ อันนี้คือ tool ที่เราที่เราควรจะไปฝึก ถูกไหมคะ ต่อมานะคะ ฟังแบบเร็วๆนะคะ รอบแรกอาจารย์บอกแล้ว อย่าไปซีเรียสกับมัน ปรับหูก่อนนะคะ ฟังแบบเร็วๆ รวดเดียวจบอย่าเครียด เสร็จแล้วฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคลิปมันยาว อย่างเราเริ่มต้นน่ะนะ คลิปมัน หก นาทีอย่างเงี้ย เราก็จะอาจจะฟังทุกๆ หนึ่ง นาทีเราก็หยุดก็ได้นะคะ หรือเขาบอกว่าทุกๆ ห้าถึงสิบ วินาทีหยุดนะ เพื่อเขียนสิ่งที่ได้ยินคร่าวๆนะคะ เป็นการฝึกเบื้องต้น เราไม่ต้อง เราไม่ต้องรู้ทุกคำนะคะ ฟังแล้วก็เขียนเท่าที่ได้ แต่ละครั้งของการฟังเราควรตั้งคำถามนะคะ what uh, who what when where why which whose how who คือถามว่าใครนะ อะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม นะคะ อันไหน เลือกอะไร ของใคร แล้วก็อย่างไร นี่คือคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองว่าเราฟังแล้ว เราสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ไหม อาจารย์จะเน้นสองอันแรก ใครทำอะไร เพราะอย่างที่บอก สิ่งที่เขาพยายามจะบอกเราในหนึ่งประโยคอะมันมีหลักๆ คือใครทำอะไรแค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือมันคือส่วนขยาย ถ้าเราเข้าใจก็ดี ถูกไหมคะ ในการสื่อสาร ถ้าเราเข้าใจว่าใครทำอะไร มันก็จะพอสื่อสารได้ละ แต่ในการสอบอย่างเช่นเมื่อกี้ที่มันจะมีคำถามเยอะๆ เราอาจจะต้องรู้ทั้งหมดตรงนี้ ซึ่งมันจะมาจากการฝึกฝน นะคะ ตั้งคำถามว่า who เนี่ยหรือว่าใคร มันก็จะทำให้เรานึกออกว่าเอ้ยประธานของประโยค หรือกรรมของประโยคเนี่ยคือใครนะคะ อะไรเขาทำอะไรมีกิจกรรมอะไรหรือมีคุณสมบัติอะไรนะคะในรูปประโยคที่เราฟัง When มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ความยากของภาษาอังกฤษคือเขาจะไม่บอกว่าเออเมื่อวานนะคะ เหมือนภาษาไทยอะหรือเมื่อเช้านะคะ เขาจะใช้คำกริยาที่เป็น past tense หรือ future tense เพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังคำศัพท์ว่า เฮ้ย มันเป็น past tense หรือมันเป็น future tense หรือมันเป็น present tense ฟังนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะมี ed ถูกไหม verb สองอะค่ะ หรือ verb สาม ถูกไหม have been มันก็จะมีคำว่า have ถูกไหมคะ นะ ถ้าเป็นอดีตมันก็จะเป็น had something หรือเออ verb สอง ถูกไหมคะ เพราะนั้นต้องฟังดีๆ ไอ้ when ของภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่ง นอกจากบางครั้งเขาบอกเราก็คือเขาจะบอกมาเลยว่า เออ yesterday นะคะ this morning tomorrow พวกนี้ก็คือคำของเรื่องบอกเวลาเราควรจะต้องรู้ เราควรจะต้องฝึกไว้นะคะ มันก็จะช่วยเราตรงนี้ ที่ไหนนะคะ มันจะมีชื่อสถานที่แหละ ถูกไหมทำไมนะคะ มันก็จะถามถึงเหตุผลว่าทำไมคุณทำแบบนี้ ทำไมคุณถึงมาสาย มันจะมีคำว่า because ถูกปะนะคะ because since อันนี้คือคำที่จะตอบคำถามว่าทำไม ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ I come late because I woke up late เห็นไหมคะ I came late because I woke up late นะมันก็จะมีคำว่า because มีคำว่า since อยู่ ทำให้เราสังเกตได้ว่านี่คือส่วนของทำไมที่เราจะต้องเอามาตอบคำถาม which นะคะ บางครั้งนะคะ which one do you like คุณชอบอันไหนนะ which one you prefer pink or black ก็จะมีประมาณให้เราเลือกนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในการตอบคำถาม whose ของใคร หนังสือเล่มนี้เป็นของใคร whose book is it นะ มันจะเป็นประโยคคำถาม how นะคะ มันจะมีหลายแบบ how many ก็คือกี่อัน ปริมาณเท่าไหร่ กับ how วิธีการอย่างไรนะ how often บ่อยแค่ไหนนะคะคำเหล่านี้คือคำที่เราจะต้องฝึกฟังและก็ตั้งคำถาม เวลาเราฟัง ฟังหลายๆรอบนะคะ ฟังรอบแรกฟังเฉยๆ รอบที่สองเริ่มจดแล้ว อาจจะเริ่มหยุดนะคะ หยุดคลิปเพื่อจด หยุดคลิปเพื่อจดนะคะ รอบที่สามอ่ะเริ่มตอบคำถามให้ได้ ถูกไหมคะ อ่ะต่อมาก็ฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาทบทวน มาเปรียบเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เราจดนะคะ กับคลิปจริงๆ กับสคริปต์จริงๆเนี่ย มันผิดตรงไหนบ้าง ไอ้ที่ผิดมันเป็นเพราะเราไม่รู้จักคำศัพท์เหล่านี้ใช่ไหมนะคะ หรือมันเป็นเพราะเขาควบคำ เขาพูดคำเร็วเกินไป หรือพูดเบาเกินไป อันนี้เราก็มาวิเคราะห์ดูนะคะ ตรงนี้คือการที่เราวิเคราะห์ศักยภาพของเราเองว่า เอ้ย ตอนนี้เรามีปัญหาตรงไหนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับมาเขียนคำศัพท์ที่เราไม่รู้นะคะ ฟังอีกรอบจากคำศัพท์ตรงนี้แล้วก็เขียนอีกรอบนะคะ หรือตรงไหนที่เราเอ่อผิดมันเป็นเพราะเสียงเบา แล้วก็ฟังดีๆสิ เอ๊ะ มันเป็นเพราะเสียงตรงไหนเบา ตัว R เขาไม่ออกเสียงหรือเขาควบเสียงตรงไหนนะคะ พยายามทำความเข้าใจกับ keyword นะคะ แล้วก็จับใจความประโยคให้ได้ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคในการฟังสามแบบเลยให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกว่า เอ้ย เราเป็นคนแบบไหนนะ แบบแรกเขาเรียกว่า brain soaking การแช่สมอง soaking แปลว่าแช่ brain แปลว่าสมอง ถูกไหมคะ แช่สมอง เอ๊ะ แปลว่าอะไรอาจารย์ เปิดไปเลยนะคะ เปิดแล้วก็ให้เราหัวสมองของเรามันจุ่มลงไปในภาษาอังกฤษ ได้ฟังบ่อยๆ เปิดทิ้งไว้นะคะ ฟังไม่รู้เรื่องก็ช่างมันนะคะ เปิดทิ้งไว้ ขอให้เสียงที่เปิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือฟังเพลง ถูกไหม อันนี้พวกนี้ก็คือเราฟังบ่อยๆนะคะ ฟังบ่อยๆให้มันติดหัว ฟังบ่อยๆแล้วมันจะได้อะไรถ้าเราไม่เข้าใจ อ่ะ ฟังบ่อยๆ ถ้าเราดูหนัง ถูกไหม เราก็จะมีซับไตเติลแหละ ฟังภาษาอังกฤษแต่อ่านซับไตเติลเราก็จะเข้าใจ อ๋อ คำนี้เหรอ หรือว่า คือไม่ใช่เข้าใจอะ แต่ว่าเหมือนกับซึมซับเข้าไปเองว่า เฮ้ย ถ้าเขาพูดว่าอะไรนะ มันจะพูดคำนี้ pardon pardon อ๋อ อะไรนะ มันคือ pardon มันจะซึมเข้าไปเอง ถ้าเราดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆ เราไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีเลย ถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษเรายังเคยเรียนมานะ แต่เกาหลีเนี่ยเราไม่เคยเรียนเลยอะ แต่เราดูบ่อยๆ เราจะจำได้เลย คุณชนะ แปลว่าอะไร อันยอง ถูกไหมคะ อย่าบัสโย คือเราจะซึมเข้าไปเองเลยอะว่า อ๋อ อันนี้มันคืออันนี้นะ อันนี้นะ เหมือนกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษถ้าดูซีรีส์อะไปดู เอ่อ ที่มันพากย์ไทย ดูที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วอ่านเช็คดูว่า อ๋อ มันแปลว่าอย่างนี้ แล้วมันจะซึมเข้าไปในหัวเอง ฟังเพลงก็เหมือนกัน ไม่รู้ความหมายก็ได้ ก็ร้องออกเสียงให้มันถูก แล้วในที่สุดเราจะค่อยๆอินกับมัน อันนี้คือ brain soaking ต่อมาวิธีที่สองคือ catch the fish catch แปลว่าจับ fish แปลว่าปลา จับปลา จับปลาแปลว่าอะไร ขณะที่เราฟังให้จดไปด้วยนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกฟังรอบที่สองถูกไหมจดไปด้วยนะแล้วก็ลองเดานะคะว่าสิ่งที่เราจดเนี่ยมันมันตรงกับเฉลยไหม อย่างเช่นเราดูหนังใช่ไหมคะ ตอนแรกก็เป็นดูศัพท์ไทย ฟังภาษาอังกฤษแต่ศัพท์ไทยนะ แล้วก็มาลองเขียนศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นซับไตเติลภาษาอังกฤษ ฟังเพลง ฟังเฉยๆสองสามรอบ แล้วก็พอเริ่มลองได้ก็มาเขียนคำศัพท์ แล้วก็เช็คกับ lyrics นะเนื้อเพลงว่ามันตรงไหมนะฝึกไปเรื่อยๆ พอได้เป็นคำแล้วก็มาเริ่มเป็นประโยคนะคะ แล้วก็มันก็จะได้เป็นทั้งก้อนอะในที่สุด อันนี้คือ catch the fish วิธีที่สามคือ shadowing พูดตามให้ทันนะคะแล้วออกเสียงให้เหมือนที่สุด ฟังแล้วก็พูดตาม ฟังแล้วก็พูดตาม ฟังแล้วพูดตาม ไม่สนใจว่ามันคืออะไร แปลว่าอะไรก่อน ออกเสียงให้ได้ก่อนนะ pronunciation เพราะการฟังมันมาจากการที่เราออกเสียงได้ด้วย พูดได้ด้วย อย่างคำที่มันสะกดเอ่อบางคนบอกว่า เออเออมีคำคำว่า read อย่างเงี้ยนะคะ R E A D เขียนถูกแหละ แต่เวลาเราอ่านเราไปอ่านว่า red เงี้ยพอเราไปฟังมันไม่มีคำว่า red ที่เรารู้จักอ่ะ ก็กลายเป็นว่าเราฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการออกเสียงให้ถูก มันก็จะเป็นพื้นฐานของการฟังเช่นกันนะคะ มันจะมาควบกัน pronunciation listening แล้วก็ speaking สามอันเนี้ยมันจะมาคู่กัน เขาก็เลยบอกว่าวิธี shadowing เนี่ย มันจะทำให้เราได้คำศัพท์เร็วนะคะ แล้วก็จะฟังได้เร็วเช่นกันนะสามวิธีนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือการฝึกฝนนะ ถ้าเราบอกว่าวันนี้ไม่ไหวที่จะเขียนอะนะคะ ไม่ไหวที่จะเขียนก็ shadowing หรือ brain soaking ไป ก็ไม่ต้องเขียน นั่งฟังนั่งดูไปนะคะ แต่อ่านความหมายตามสักหน่อยหนึ่ง ดูความหมายเป็นภาษาไทยก็จะเป็น brain soaking ถูกไหมคะ ถ้าเราเริ่มดูเอ่อ subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะเป็น shadowing แล้วเราพูดตามไปด้วยอะแต่ถ้าเราบอกเรามีเวลานะที่จะมานั่งเขียนมานั่งฝึก เราก็จะใช้ catch the fish อันนี้จะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง มันจะทำหลายๆรอบอะกว่าเราจะเขียนถูก ถูกไหมคะ ว่าเราจะจำคำศัพท์ได้ มันก็แล้วแต่ว่าเรามีเวลาเท่าไหร่นะ คราวนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญเลยมันก็คือโครงสร้างภาษาอังกฤษเราจะต้องรู้ว่ามันคือประธานกริยาแล้วก็ส่วนขยายนะ subject main verb แล้วก็ modifier เพราะฉะนั้นใครทำอะไรนี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ ที่เหลือมันจะเป็นส่วนขยายนะ โครงสร้างมันก็เลยบอกว่าอ่ะโครงสร้างภาษาอังกฤษนะมันจะมี ห้า แบบ แบบที่ หนึ่ง ประธานกับกริยา she works เขาทำงาน ถูกไหมจบสั้นๆ เราก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบบที่ สอง subject verb แล้วก็ object ประธานกริยากรรมนะ she reads a book เขาอ่านหนังสือ เห็นไหมก็จะมีกรรมละเขาอ่านอะไรล่ะ ก็อ่านหนังสือไง เข้าใจละ ไม่ใช่อ่านการบ้าน อ่านงานอะไรต่างๆ โครงสร้างที่ สาม subject verb indirect object direct object นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ประธานกริยา กรรมรอง กรรมตรงนะ กรรมรองคืออะไรนะ กรรมรองคือตรงนี้ค่ะ ดูนะ she gave her boyfriend a flower จริงๆ เราบอกว่า she gave a flower ก็ได้ เขาให้ดอกไม้ แต่เราอยากรู้ด้วยว่าเขาให้ดอกไม้ใคร กรรมรองคือใคร ก็คือ boyfriend คือแฟนของเขาเห็นไหมคะ กรรมตรงคือดอกไม้ ประโยคที่ สี่ subject verb subjective complement นะก็คือประธานกริยาแล้วก็ส่วนขยายประธาน คราวนี้เราอยากมีข้อมูลเกี่ยวกับประธานเพิ่ม เราก็เลยมีส่วนขยายประธานหรือ subjective complement She looks tired after studying all night นะคะเขาเหนื่อยดูเหนื่อยเหนื่อยนะ นี่คืออ่ะเขาทำอะไร ถูกไหม แต่อยากขยายต่อว่าทำไมเขาดูเหนื่อยล่ะ ก็หลังจากเขาอ่าทำการบ้านหรือเรียนหนังสือทั้งคืนนะก็คือมาขยายประธานให้เราเข้าใจประธานมากขึ้น โครงสร้างที่ ห้า subject verb object objective complement ประธานกริยากรรม ส่วนขยายกรรม She called me crazy lazy ถูกไหมคะ เขาเรียกฉันว่าเป็นแบบขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจ ก็คือจริงๆ เขาบอกว่าฉันเขาเรียกฉันอย่างเขาเรียกเขาตั้งชื่อให้ฉันอะนะ ตั้งชื่อว่าอะไร เป็นคนขี้เกียจอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขยายกรรมเพิ่มว่าเขาเรียกคนนี้ว่าอะไร นี่คือโครงสร้างของประโยคนะ เราได้นะคะ เราได้เนื้อหาเหล่านี้แล้วอะนะคะ อาจารย์ก็อยากให้เรากลับไปฝึกนะ กลับไปฝึกนิดหนึ่งนะคะ ของเรื่องของภาษานะคะ ไปฝึกสำเนียงภาษาอังกฤษ ไปฝึกสำเนียงไทย หรือเราจะดูหนังก็ได้ บอกว่าอาจารย์วันนี้ไม่ไหวจริงๆ ขอดูหนังเบาๆ นอนดูหนัง แล้วก็อ่านซับไตเติลไทยไปได้ไหม ได้ แต่พอตรงนี้เราแม่นแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มตรงนี้กัน ฟังข่าวเกี่ยวกับ Data Science นะมันก็จะมีแหล่งพอดแคสต์เกี่ยวกับ Data Science บ้าง หรือ Business Talk บ้างนะตรงเนี้ยเราจะมาเริ่มกัน ทางด้านการตลาดก็จะมีเหมือนกันนะคะ ส่วนไอตัวเว็บไซต์ อี เอส แอล พวกนี้มันก็จะมีแบ่งด้านธุรกิจ ด้านภาษาให้เราเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามาจัดเลือกตรงนี้นะ มันก็จะเลือกได้นะคะ ตรงนี้คือวิดีโอคร่าวๆที่อาจารย์อยากให้เราเอ่อไปลองฝึกดูนะคะ ดูหนังฟังเพลง หรือจะฝึกจากเว็บที่สอนภาษาอังกฤษ หรือจะไปหาพวกพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับด้านเอ่อ Data Science ของเรานะคะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปฝึกกันหน่อยนะคะ